สันติสุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
แม้สถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงปรากฏข่าวสารให้เห็นกันอยู่บ้างในขณะนี้ แต่โดยภาพรวมแล้วพบว่าเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ลดลงและดีขึ้นตามลำดับ ประกอบกับที่ผ่านมาหน่วยงานด้านความมั่นคงได้เปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีความเห็นต่างจากรัฐ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างความสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ โดยเฉพาะการขับเคลื่อนโครงการพาคนกลับบ้านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าที่เปิดโอกาสให้บุคคลที่เคยต่อสู้กับรัฐด้วยวิธีรุนแรง ได้หันกลับมาร่วมมือกับรัฐในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น และกลับมาใช้ชีวิตในภูมิลำเนาของตนอย่างปกติสุข
คือวันที่เราให้มารายงานตัวเนี่ยเราให้สมาชิกทุกคนเนี่ยเขียนความต้องการด้านอาชีพนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังรวบรวมส่งให้ทางสอบตอยู่นะครับ ซึ่งจะมีงบประมาณมาให้ อาจจะเป็นการรวมกลุ่มกันทำ หมายถึงแบบตำบลผู้แสดงตนตำบลใกล้เคียงกันอาจจะรวมกลุ่มกันทำจุดหนึ่ง หรืออาจจะกระจายทำตามบ้านเลยก็ได้
เดิมทีเนี่ยเราได้เข้ามาประชาสัมพันธ์ในทุกพื้นที่นะครับทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหน่วยกำลังที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ทั้งเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่อสทหารพรานแต่เราช่วยกันประชาสัมพันธ์ครับว่าสำหรับผู้ที่อาจจะเคยหลบหนีไปนะครับหรือว่าผู้ที่ยังเกิดความหวาดระแวงหรือว่าเกรงกลัวเจ้าที่ว่าตัวเองจะมีหรือว่าคนที่เคยที่ตัวเองก็รู้ว่าเคยมีหมายพรก ครับก็คือให้ ระดมกันชวนกันออกมานะครับ ออกมารายงานตัวออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจออกมายืนยัน กับสังคมว่าเราจะเป็นคนที่มาร่วมกันทำความดีร่วมกันที่จะพัฒนาพื้นที่ของเรานะครับเราจะไม่ได้หลบหนีไปไหน
นายซูกิฟรี ยามาซิ เป็นหนึ่งในผู้ที่ผ่านการรับรองจากหน่วยกำลังทั้ง3ฝ่าย คือ ฝ่ายทหาร ตำรวจ และปกครอง ให้ปลดหมายพรก.เนื่องจากออกมาแสดงตนและให้ความร่วมมือกับภาครัฐ ทุกวันนี้นายซูกิฟรี อาศัยอยู่กับครอบครัว ประกอบอาชีพทำสวนยาง ดำเนินชีวิตตามปกติ และสิ่งสำคัญที่สุดที่ได้รับหลังจากที่เข้าร่วมโครงการพาคนกลับบ้านคือ ได้ทำหน้าที่ลูกที่ดีดูแลแม่ที่ป่วยเป็นอัมพาตและใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความสุข
ตอนนี้ก็สบายใจครับ ก็ดีใจครับอาบน้ำแต่งตัวลูกไปโรงเรียนครับกรีดยาง
นางอาดูนีหับ ภรรยาของนายซูกิฟรีบอกกับทีมงานว่าตนเองรู้สึกดีใจที่สามีได้เข้าร่วมในโครงการนี้ ยอมรับว่าที่ผ่านมาเคยมีความหวาดระแวงและหวาดกลัวเจ้าหน้าที่รัฐแต่ด้วยการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่มีการพบปะพัฒนาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างกันมาโดยตลอด ทำให้ในวันนี้ความรู้สึกหวาดระแวงที่เคยมีต่อเจ้าหน้าที่รัฐหมดไป กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
สบายใจเพราะว่าแฟนก็ไม่ได้ มีอะไรแล้วรู้สึกดีมากเลยค่ะเบาเลยรู้สึกว่าโอ้ เหมือนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ค่ะ
โครงการพาคนกลับบ้าน ช่วยฟื้นคืนความไว้วางใจระหว่างภาครัฐกับประชาชน และระหว่างประชาชนกับประชาชน สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เอื้อต่อการพูดคุยในการแสวงหาทางออกจากความขัดแย้ง โดยมีศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ เป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการพาคนกลับบ้าน จนนำไปสู่การสร้างสันติสุข มุ่งสู่การปรองดองสมานฉันท์และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขภายใต้สังคมแบบพหุวัฒนธรรม ที่สำคัญคือเป็นการปลดเปลื้องพันธะทั้งทางกฎหมายและจิตใจให้กับบุคคลเหล่านี้ เพื่อที่จะได้ร่วมกันพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้สงบสุขในอนาคต ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า รายงาน
ใต้ร่มเย็น